น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาปีนี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชนน้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุกอง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคน เพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันสุดารัตน์จันเสนาค่ะ มารับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนาม ในรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ค่ะ วันนี้ภารกิจของท่านนายกนะคะ ได้ลงพื้นที่เพื่อที่จะเยี่ยมเยียนผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาค่ะ เราไปติดตามภารกิจนี้พร้อม ๆ กันเลยค่ะ มาช่วยน้ำท่วมอีกแล้ว ข่าว ขณะนี้ค่ะดิฉันยืนอยู่ที่อีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้ท่านนายกจะลงพื้นที่ที่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อที่จะมาดูตลิ่งนะคะ ตอนนี้เป็นตลิ่งที่ได้ถูกน้ำกัดเซาะจากสถานการณ์อุทกภัยของที่นี่ด้วยล่ะค่ะ ซึ่งบ้านด้านหลังนะคะ เป็นบ้านที่ประชาชนซึ่งผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่ต้องการที่จะรื้อถอนบ้านไปค่ะ เพื่อที่จะป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากน้ำกัดเซาะจากชายฝั่งนะคะ ก่อนที่ ชายฝั่งนี้จะถูกกัดเซาะแล้วก็ทำให้บ้านพังเสียหายมากกว่านี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปรับฟังความรู้สึกจากพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้อาศัยอยู่บ้านหลังนี้นะคะว่าเขามีความรู้สึกหวาดกลัวแล้วก็กังวลใจอย่างไรบ้างเมื่อสภาพบ้านเรือนได้รับความเสียหายจากอุทกภัยครั้งนี้ค่ะแล้วตอนที่ฝนตกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะปีที่แล้วกับปีนี้
ระบายน้ำมันดี
ปีนี้เร่งเลยน้ำห้าเด็กก็ฮือเลยทีเดียว คืนเดียวก็ท่วมหมด
ที่บ้านไม่ท่วมแต่ว่าที่สวนตรงลานเนี่ยน้ำจุ่มป่ายางแต่ว่า สวนยางนี่เบงที
ปีนี้โอ้โห2 ครั้งแล้วไปหากินก็ไม่ได้
ลุงบ้านอยู่หลังไหนคะ
หลังนี้ครับ
แต่ก่อนนี่ริมตลิ่งตรงนี้นี่มันถึงนี่เนื้อดีเป็นยังไงบ้างคะ
ออกไปประมาณเกือบได้
เป็นไร่เลยเหรอคะก่อนหน้านี้
ครับ
กี่ปีคะ
เพิ่งปีนี้แหละ อายุลุงป่านนี้นะ เพิ่งเจอนี่แหละ
มันเซาะเร็วมากเลยใช่ไหมคะใช้ระยะเวลากี่วันคะที่มันเป็นอย่างนี้
ใช้ระยะ เวลา 3-4 วัน
3-4 วันเหรอคะเป็นอย่างนี้
ครับ แต่มันมีจุด2 ครั้งนะมีน้ำแรกอยู่ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วพอครั้งที่2นี่แหละ ต้นไม้ล้มหมด
ปกตินี่ความกว้างของคลองนี่มันสักประมาณเท่าไหร่คะตั้งแต่ที่ลุงอยู่มาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
ความกว้างของคลองก็ ประมาณ สัก15 วา
15 วาเอง
ความกว้างของคลองครับ
ค่ะ
ไอ้ต้นพร้าวนั่นแหละอยู่บนโคกนะ
อืม
ต้นพร้าว ต้นมะพร้าว
โอ้ ต้นมะพร้าว
ครับ
มันก็เยอะเลยนะคะระยะห่างเนี่ยโอ้น้ำแรงไหมคะตอนนั้น
แรงแรงแรงมากไม่กล้านอนอยู่ในบ้าน
ค่ะแล้วลุงทำยังไงคะ
ก็วิ่งออกมาอยู่ข้างนอก ก่อนลุงไม่เคยกลัวเลยแต่ก่อน น้ำท่วมก็ไม่เคยกลัวนี่กลัว
คิดว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรคะมันดินมันถึงได้ทรุดเร็วขนาด
น้ำมันหนักเกินเชี่ยวเกินเชี่ยวมากๆเลยกลัวมาก
ตอนนั้นตอนที่เหตุการณ์ที่น้ำเริ่มจะกัดเซาะนี่พี่รู้สึกไงบ้าง
เสียใจค่ะ
ตกใจไหมคะ
ค่ะ ทั้งปืนดินทั้งเสียงเนี่ยเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวเกินค่ะ
อืมค่ะ
น้ำมันเชี่ยว
เราเห็นภาพไหมคะภาพตอนที่แบบว่าน้ำมันเซาะดินกันไป
เห็นค่ะเห็นค่ะมัน
แล้วแบบ พังทลายไปเลยกับตาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็มันพังไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
ช่วงน้ำมันก็พังเพราะว่าน้ำหุดลงไปมันก็พังค่ะ
ตอนนั้นเหตุการณ์ตอนนั้นนี่อยู่ด้วยไหมคะตอนที่น้ำเซาะ
โยค่ะ แบบว่าตอนเช้านะแต่ว่ามันพังตอนเด็กกัน ตอนมีตอนหมดตอนใหญ่มันลงไปก่อน ถึงตามหลังก็ลงไปเรื่อยๆ
ตรงนี้นี่น้ำมันท่วมด้วยป่ะคะ
ว่า
ท่วมสูงขนาดไหนคะขึ้นมาบนพื้นเลยเหรอคะ
เตรียมนี้ขึ้นเตนุ้นเตอันไตทุนนั้นพอจมไม่อันเลยจมบ่ ว่าปูนั้น ว่าปูนเตข้างล่างนั้น นี่อันนี้พี่ว่าพี่ไม่อันอยู่เขาไล่กัน ไล่ไปอยู่ตรงอื่น ตาหลวงก็ช่วยแล้วแก
เสียดายนี่ผลไม้ที่ปลูกไว้ต้นทุเรียนต้นอะไรเนี่ยต้นใหญ่ๆอย่างนี้
อืม
รายได้ก็พอสมพออยู่ได้อยู่วันละร้อย
อืมค่ะ
ครึ่งร้อยอย่างนี้เราก็ได้แล้ว ไอ้พวกหน่อไม้นี่มันหอกตลอดปี
อืม
ทุเรียนพริกอะไรนี่แหละผมปลูกไว้
ค่ะ
ก็พอได้เก็บพอได้ เยอะแยะถ้ามาดูตอนที่มันไม่ทำลายนะโอ้ ใครๆมาเห็นก็ต้องบอกว่าสวย
ค่ะมันก็เหมือนเป็นป่าเลยนะคะ
มีทุกอย่างเลยมีทุกอย่างเลย
ปกติแล้วเนี่ยเราได้ใช้ประโยชน์จากคลองตรงนี้บ้างไหมคะ
ได้ ตอนที่น้ำแห้งฝนแรงเราก็รดน้ำต้นไม้ได้สบายรดทุเรียนอะไรนี่แหละ รดทุเรียนดูแรง
อืม
ดูแรงก็ลงไปหาปลาอะไรกินได้
อืมมันลึกไหมคะความลึกของ
ความลึกมันก็ประมาณ3 เมตร มีถึง3 เมตรบางที่ก็เดินได้สบาย2 เมตรกว่า ที่อยู่ก็สบายนะตรงนี้แหละ
ค่ะ
อากาศก็ดี ดูแรงก็ไม่ร้อนอากาศอยู่อย่างนี้แหละประจำ
อืม
ตอนที่มีต้นไม้อยู่ต้นไม้ใหญ่ๆใช่ไหมอากาศเย็นเชียว มีสนามเด็กเล่นตรงนี้
อืม
ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆนี่นะเด็กก็มาเล่นเต็มตอนเช้าๆเย็นๆมันเป็นที่น่าอยู่เอาหมด
อืม
ถ้าโจรปล้น10 ครั้งนี่คงจะไม่เอาแผ่นดินไปไฟไหม้ก็ไม่เอาแผ่นดินกินต้นไม้ก็มันมี ต่อมีอะไรต่อไม้มันก็เหลืออยู่ใช่ไหม แต่นี่ มันเอาไปหมด พื้นแผ่นดินมันก็เอาไป
เรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่เห็นแบบ น้ำเป็นอย่างนี้
กลัว
เราอยู่กันกี่คนคะเราไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ไม่เคย
เดี๋ยวท่านนายกมาเนี่ยเราอยากจะฝากอะไรไปถึงท่านไหมคะให้มาดูแลเรายังไงบ้างคะ
ผมไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่อยากอยู่ กลัว มีหลานอยู่คนหนึ่งได้พาหลาน
อยากจะให้นายกช่วยยังไงเป็นพิเศษไหมคะวันนี้ที่นายกจะมา
พี่นึกว่าถ้าเขาช่วย อีก็เช่าบ้านก็ได้นะ ไปอยู่ตรงอื่นนะ แต่ก็อยู่ตรงนี้พี่ไม่อันอยู่เลยถึงเบอร์มันพังเรื่อยๆขนาดคนตกก็มันพัง แต่คนตกมากๆนี่ แต่ถ้าตกมันอมน้ำมากมันพังเอาเองไปเลย
ก็อยากให้แกเข้ามาดูแลในจุดนี้นะคะ ว่าอีแก้ไขปัญหาแบบไหนนะ
ถ้ามีงบไปพอได้ช่วยผมได้ไป ปลูกบ้านใหม่ ข้างหน้านี่ก็ได้
ค่ะ
ข้างหน้าที่ดินยังมีอยู่นี่หน้าบ้านหลังนี้
ค่ะ ค่ะเป็นที่ดินเราไหมคะ
ครับ
แล้วตอนนี้ไป พักอยู่ที่ไหนคะพี่ หรือบ้านแล้ว
พี่อันพี่โยน นี่อันนี้ นี่ร้านของร้านนี่เขาอยู่บ้านนี้ เนี่ย แว
เป็นบ้านญาติกัน
กะ เนี่ยนี่อยู่บ้านนี้บ้านพี่นี่เหรอ บ้านพี่นี่ อยู่5 คน หลานคนหนึ่ง5 ปีแต่ว่านะ